จะมีเกี่ยวกับงานชุดฝาครอบแท้ศูนย์นะครับแท้ศูนย์ นะครับ แล้วก็กลไกช่วงล่าง ตู้สกรูนะครับ งานตะแกรงก็ฝั่งนั้นโซ่ลำเลียงนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆ นะครับ เดี๋ยวไล่จากชุดนี้เป็นชุดสติ๊กเกอร์แท้ศูนย์นะครับ ชุดผ้ายาง นะครับ ก็มาต่อด้วยส่วนน้ำมันเครื่องนะครับ ชุดกรองนะครับ เป็นของแท้ศูนย์นะครับ น้ำมันเครื่องตราช้างนะครับ น้ำมันไฮดรอลิกใหม่ทั้งระบบนะครับ ของตราช้างของแท้ศูนย์นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นชุดประกับเพลาขับประกับเฟืองขับนะครับ เบิกใหม่ เรากล้ารับประกันนะครับ2ฤดูกาลเรื่องเพลารูด ห้องเกียร์นะครับ เกียร์หลุด เกียร์เด้งเลี้ยวมีปัญหา2ฤดูกาลแจ้งเรามาได้เลยนะครับรับประกันให้ ต่อมานะครับ ชุดช่วงล่างก็จะเปลี่ยนเพลาให้1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับเพลา9ตัว ทำไมไม่เปลี่ยนทั้งหมดนะครับ บางคัน รถแต่ละคันเปลี่ยนไม่เหมือนกันนะครับ บางคันเจ้าของเดิมอาจจะเปลี่ยนมาแล้ว เราจะประเมินจากสภาพของนะครับ ถ้าของตัวไหนยังใช้ได้ดี ก็จะมีใช้ของเก่าด้วยนะครับ อย่างคันนี้เสียหายไป9นะครับ เราเปลี่ยนให้9นะครับเครื่องขับที่ตะขาบใหม่2ข้าง สลักหมุดนะครับ อย่างดีนะครับ เราเปลี่ยนให้เลยนะครับ ครบชุดข้างละ4ตัวนะครับ เปลี่ยนใหม่น็อตประกับ น็อตเฟืองขับนะครับ เปลี่ยนใหม่ให้เลย ชุดนี้ครบชุด นะครับ ปลอกรองซีล roller นะครับ ซีล roller ใหม่เกลียวเร่งล้อนำนะครับ กับชุดแผนล็อก นะครับ สกีหน้าสกีหลังนะครับ อันนี้ได้ roller ใหม่ 1 2 3 4 5 6 7 ลูกนะครับ กับชุดเซ็ตล้อนำใหม่ ใหม่นี่คือใหม่ทั้งแขนนะครับ ฝั่งนี้ได้เบ้าลูกปืนใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบล้อนำตัวนี้ นะครับ ใหม่สองข้างเลย ชุดนี้หลายพันนะครับ มีไม่น้อยกว่า 6-7 พันแน่นอน แผ่นกระจายฟางเป็นสแตนเลสนะครับ สุดท้าย เกือบครบเซตเลยนะครับ ลูกปืนพัดลมนะครับ ซ้ายขวา เสื้อลูกปืนนะครับ จุดที่อยู่บนสกรูนะครับ ตัวบนสุดนะครับ อันนี้หลวมเปลี่ยนให้เลยนะครับ ชุดชิมรองแหวนรองต่างๆนะครับกิ๊บล็อกใบปัดข้าวนะครับ ใบปัดสกรู1นอน1ตั้ง2นอน2ตั้งเราเปลี่ยนให้ครบเซตเลย เซ็นเซอร์สกรู2ตั้งนะครับ เสียหายมาเปลี่ยนให้เสร็จ นะครับ ไล่มาชุดบูชต่างๆนะครับ ส่วนมากแล้วเราจะอัดเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ เฟืองเพลาคอลำเลียงนะครับ ตัวบนเปลี่ยนให้ ลูกรอก13 ฟันนะครับ ตัวเล็ก ที่อยู่ข้างคอนะครับ1 2 3 4 5 6 ครบเซตใหม่หมดนะครับ น็อตหัวจรวดนะครับ บูชประกับพันชักนะครับ บูชฐานยึด บูทคอนะครับ ตุ๊กตาออกเกอร์นะครับ ตุ๊กตาสกรู1นอน2นอนนะครับวาล์วน้ำแท้ศูนย์นะครับ ก็จะเปลี่ยนให้เสร็จเลย ขาลูกลอกสกรูนะครับเปลี่ยนใหม่พร้อมลูกปืนนะครับชุดขาใหม่ ใบพัดลมสแตนเลสนะครับเปลี่ยนใหม่4ใบ เสื้อลูกเบี้ยวคันชักใบมีดนะครับคันนี้ได้ใหม่ด้วย ประกับงาปากเกลียวนะครับเบิกศูนย์มาได้ใหม่1ข้างนะครับ กับใบมีดน็อตคันชัก แขนคันชักใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กนะครับอยู่ตรงทางเข้าคอนะครับเป็นเลสนะครับ เลสสองข้าง ถัดมานะครับ ชุดสเตอร์ชุดนี้ก็ใหม่ครบชุด เสื้อดอกจอกนะครับ สกรู1เบิกใหม่นะครับกลไกข้างในเช็คเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับลูกปืนแกนดอกจอก นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับเสื้อดอกจอกสกรู2นะครับเปลี่ยนใหม่ยกเสื้อเปลี่ยนซีลเปลี่ยนเฟืองเปลี่ยนลูกปืนเรียบร้อย สกรูคันนี้เปลี่ยนใหม่2ตัวนะครับมี2นอนนะครับแล้วก็1ตั้งเข้าถังอุ้ม ฝาลูกนวดหน้านะครับของแท้ศูนย์นะครับเบิกให้ใหม่เลย โซ่เรียงใหม่ยกชุดนะครับฝาลูกป้อนซ้ายขวานะครับเป็นฝาใหม่สองข้างพร้อมลูกปืนใหม่ ลูกป้อนใหม่ยกลูกนะครับชุดนี้มีปีกกลาง2อันแล้วนะครับตัวนี้จะช่วยประคองไม่ให้บันไดคดงอง่ายนะครับ แข็งแรงขึ้น ถัดมานะครับก็จะเป็นกันสึก ตัวนี้น่าจะเป็นตัวโค้งมากเป็นของ2ตั้ง โค้งน้อย เป็นของเสื้อสกรู2นอนนะครับ เปลี่ยนใหม่เลยเป็นสแตนเลส ยางหุ้มกระบอกยกคอนะครับกันฝุ่นยางกันฝุ่นเปลี่ยนใหม่ของแท้ศูนย์นะครับ ตูซิ่งฟางลงกลางร่องนะครับมีให้ เกลียวดันใหม่ยกลูกปากคอเลสคันนี้ได้บอกแต่งด้วยนะครับ ถัดมา เอาเยอะนะครับแป้นสวิตช์ท่อส่งข้าวนะครับมือจับมือเปิด ตัวนี้บอกแล้วก็ชุดตะแกรง ถัดมาดูชุดตะแกรงของที่อู่ทำให้นะครับก็ modify ตะแกรงเป็นแบบกลมนะครับซีลตะแกรงให้ใหม่นะครับรอบตะแกรงเลยแล้วก็ลูกปืนหัวตะแกรงซ้ายขวานะครับ มาดูชุดนี้นะครับ ก็ดามเพิ่มความแข็งแรงให้นะครับของขาคันโยกท้ายตะแกรงนะครับตัวนี้ของเดิมจะบาง เราเพิ่มความแข็งแรงให้ด้วยการเชื่อมซับเข้าไป ถัดมาในส่วนของ ตะแกรงนวดคันนี้เบิกใหม่2ชิ้นนะครับ เดี๋ยวตากล้องมาทางนี้นะครับ ชุดกลไกคันโยกท้ายตะแกรงนะครับขาคันโยกตัวนี้ที่อู่จะใช้แท้ศูนย์เท่านั้นนะครับเคยใช้งานข้างนอกแล้วไม่จบครับแต่พังเสียหายไวมาก เราใช้ของแท้อย่างเดียวนะครับตัวนี้ก็เช็คเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนลูกปืนเรียบร้อย ได้ขาคันโยกใหม่2ข้างนะครับ ตอนนี้ก็ ช่างกำลังไล่เปลี่ยนอะไหล่เกี่ยวกับชุดขาลูกรอกนะครับ จะเป็นขาลูกรอกตัวเดินขาลูกรอกตัวนวดกำลังเช็คนะครับลูกนวด ยกลูกนะครับได้ ราวนิ้วนวดใหม่6ราวนะครับพร้อมนิ้วตรง24ตัวนิ้วงอ3ตัวนะครับลูกปืนหัวท้ายเราเปลี่ยนให้ใหม่ กันสึกลูกนวดหน้านะครับเป็นเลสแบบหนาเลยเปลี่ยนให้ใหม่เกียร์ลูกนวดนะครับช่างกำลังเปลี่ยนซีลให้นะครับเดี๋ยวเช็คดูกลไกข้างในนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนเดือยหมูใหม่ใช่ไหม ได้เดือยหมูใหม่ด้วยนะครับตัวนี้ กลไกของชุด กล่องโซ่ เฟืองตัวใหญ่ใหม่เฟืองตัวเล็กใหม่โซ่ล่ะ โซ่เดิมหรือโซ่ใหม่
โซ่ใหม่ครับ โซ่ใหม่สเตอร์ใหม่ครับผม
โซ่ใหม่สเตอร์ใหม่ ลูกปืนซีลใหม่นะครับ ชุดกระโหลก กล่องขนย้ายนะครับช่างรื้อเช็คเปลี่ยนลูกปืนเรียบร้อยแล้วนะครับลองซูมดูลูกปืนได้ ในส่วนของ body ก็รางสกรูเลสมีให้นะครับ1 2ช่วงล่างเช็คใหม่นะครับเดี๋ยวเก็บสีกันสนิมใหม่ให้อย่างดี ส่วนห้องเกียร์นะครับโอเวอร์ฮอลเรียบร้อย ช่างกำลังขัดทำสีอยู่
ขอโซ่ระเบียง
สกรูลำเลียงขนย้ายอยู่นี่นะครับเดี๋ยวเช็คดูอีกทีตัวไหนไม่ดีเดี๋ยวที่อู่เปลี่ยนให้เลยนะครับเพื่อลูกค้าใช้งานได้ยาวๆขึ้น ตัวนวดถูกถอดแยกชิ้นออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวไล่เก็บกันสนิมพ่นสี คันนี้เป็นสเต็ปขยายปากนะครับเป็น 95 เป็นรุ่นหัวแอร์นะครับ70 พลัสปี 61 ขยายปากสูตรของทางอู่เป็น DC 95 นะครับ แล้วก็พร้อมชุดแต่งดันเข้าล้มอะไรที่เห็นทั้งหมดคือของคันนี้นะครับยังไม่หมดเท่านี้นะครับ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 720,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนมีให้พร้อม นะครับสนใจสอบถามจำฮอนได้ที่เบอร์ 091-020-6555 นะครับมาดูตัวจริงได้ที่ถนนเลี่ยงเมืองสุรินทร์นะครับกิโลเมตรที่ 5 สายสุรินทร์จอมพระครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ